ค่ะทุกคนค่ะหลายๆคนกำลังมีแปลนที่จะปลูกบ้านสร้างบ้านวันนี้อาจารย์มีตัวอย่างของบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะถ้าคุณสร้างแบบนี้อาจารย์บอกเลยว่ามีแต่รายจ่ายค่ะรายจ่ายกับสิ่งที่คุณไม่อยากจ่ายแต่คุณต้องจ่ายบ้านหลังนี้นะคะนี่คือเส้นทางที่เข้ามานะคะพอเราหันหน้าเข้าปุ๊บตำแหน่งนี้คือตำแหน่งปากมังกร คือเวลาที่เราหันหันหน้าตัวเองเข้าบ้านของตัวเองอะค่ะเราจะเห็นว่าตำแหน่งนี้คือตำแหน่งท้องมังกรคือซ้ายมือของบ้านยกมือขึ้นเป็นตำแหน่งซ้ายมือดังนั้นถ้าจะให้ถูกหลักฮวงจุ้ยเขาจะต้องเจาะประตูเนี้ยสองประตูเนี้ยเพื่อเป็นตำแหน่งปากมังกรให้ให้มีการขับเคลื่อนเข้าบ้านจากทางนี้จะทำให้การเงินทำให้หลายๆอย่างในชีวิตมัน balance มากกว่านี้แต่ปัญหาของบ้านหลังนี้มีสองจุดค่ะที่เป็นจุดเสียทำให้การเงินของเขารั่วไหลทุกครั้งที่เขากลับมาประเทศไทยนะคะมันจะมีรายจ่ายรออยู่แบบเยอะไปหมดเลยไม่รู้จ่ายอะไรนักหนาจ่ายโดยที่บางทีไม่ได้ตั้งตัวเลยแล้วพอกลับเมืองนอกก็ต้องกลับไปหาเงินใหม่หนึ่งเลยบ้านที่เขานอนอาศัยหนึ่งผิดตรงที่เขาไม่ได้เปิดประตูมังกรแต่เขาไปเปิดประตูซ้ายซึ่งทำให้การเงินไหลเสด็จค่ะสองเขาหันหลังบ้านค่ะเขาซื้อบ้านน็อกดาวน์หลังนี้มาตั้งกลายเป็นว่านี่คือหน้าบ้านแต่เขาหันหลังบ้านออกหน้าบ้านค่ะ มันเป็นโลงศพขวางบ้านถ้าการปลูกสร้างบ้านแบบนี้เราเรียกว่าโลงศพขวางบ้านจริงๆแล้วบ้านตอนนี้นะคะบ้านของเขาปลูกไว้แบบนี้นะจริงๆเขาจะต้องปลูกแบบนี้ นะคะไม่ใช่ขวางลำที่แบบนี้ถ้าเขาขวางลำที่แบบนี้เราเรียกว่าโลงศพขวางที่เราจะต้องปลูกบ้านเป็นแนวขนาดแบบนี้บ้านหลังนี้ก็เลยดูวิปริตไปหมดเลย นะคะแต่โชคดีตรงที่เขาแทบไม่ได้มานอน เขามีบ้านหลายหลังก็เลยไปนอนหลังนู้นบ้างหลังนี้บ้างอาจารย์ก็เลยมองว่าถ้าวันหนึ่งเขาจะกลับมาใช้ชีวิตที่ประเทศไทยแบบจริงๆจังๆเนี่ยก็จะให้เขาทุบประตูขวาเพื่อเปิดปากมังกรแล้วก็หมุนบ้านใหม่ซึ่งมันเป็นบ้านน็อกดาวน์มันสามารถขันน็อตแล้วหมุนบ้านใหม่ก็จะไม่ให้เอาหลังบ้านออกมาหน้าบ้านแบบนี้เห็นไหมคะทุกคนคะถ้าบางทีเราคิดน้อยเกินไปหรือเราไม่ได้ศึกษา เราทำผิดพลาดลงไปปุ๊บเนี่ยมันส่งผลในหลายๆเรื่องกับชีวิตของเราโชคดีที่เจ้าของบ้านคนนี้ไม่ได้อยู่ประจำอยู่ต่างประเทศซะมากกว่าแต่ถ้าอยู่ประจำอาจารย์บอกเลยว่าเขาไม่น่ารอดนะคะเพราะจากสถิติที่อาจารย์ออกทำงานในแต่ละวันเนี่ยอาจารย์ตามไล่แก้งานแบบนี้คือเยอะจริงๆนะคะดังนั้นสูตรเคล็ดลับแบบง่ายๆเลยพื้นฐานถ้าวันนี้คุณกำลังจะหาซื้อบ้านหันหน้าเข้าค่ะทุกคนค่ะหันหน้าเข้าบ้านยกมือขวาขึ้นประตูรั้วของบ้านจะต้องเข้าขวา พยายามให้เข้าขวาประตูรั้วนะคะไม่ใช่ประตูบ้านนะบ้านไม่ต้องสนใจนะเอาประตูรั้วก่อนประตูรั้วจะต้องเข้าขวาเพราะมันคือตำแหน่งผู้ชายมันเป็นตำแหน่งขยับมันเป็นตำแหน่งมังกร ปากอยู่ตำแหน่งนี้ปากจะต้องได้กินก่อนพอปากได้กินเสร็จพอเราปลูกสร้างบ้านเราก็จะต้องดูหมายเลขบ้านเป็นสำคัญถ้าหมายเลขบ้านที่มีองค์ประกอบของเลขสองเลขสามเลขเจ็ดแล้วยังบวกรวมได้เลขสองเลขสามเลขเจ็ดอีกอาจารย์บอกเลยค่ะว่ามันเหมือนคุณต้องปีนเขาทุกวันอะ เหมือนคุณขับรถไปในทางลูกรังในทุกๆวันน่ะแทนที่จะได้ขึ้นมอเตอร์เวย์ทำความเร็วร้อยยี่อะแต่กลายเป็นว่าช่วงล่างพังก่อนน่ะนะคะบ้านเหล่านี้คือบ้านที่รวยยากมีแต่อุปสรรคและความเหนื่อยยากจะรวยแต่ละอย่างคือต้องแลกมาด้วยอะไรหลายๆอย่างนะคะดังนั้นค่อยๆคิดพิจารณานะศาสตร์ของอาจารย์ไม่ยากเลยศาสตร์ของอาจารย์เกิดจากการลงงานจริงๆและอยู่ในสถานที่จริงวันนี้อาจารย์ขอขอบคุณเจ้าของบ้านมากๆนะคะที่อนุญาตให้อาจารย์ถ่ายทำจากสถานที่จริงและให้ความรู้นี้เป็นวิทยาทานกับผู้คุณถ้าใครมีความสงสัยเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องบ้านนะคะหรือกำลังจะหาซื้อบ้านกำลังจะปลูกบ้านโทรหาอาจารย์นะอาจารย์จะใส่เบอร์โทรตรงของอาจารย์เองนะคะเอาไว้ไม่ต้องเกรงใจเพราะบ้านมันคือหนี้ก้อนโตมันคือสิ่งที่จะทำให้ครอบครัวของเรามีความสุขหรือมีความทุกข์ในอนาคตดังนั้นบอกเลยว่าโทรหาอาจารย์ค่ะปรึกษาได้เราไม่ได้คิดเงินคุณในทุกดอกหรอกเอาตรงๆมันก็ต้องมีบางสิ่งบางอย่างนะคะโทรมาปรึกษาและความรู้ของอาจารย์ก็ให้ฟรีด้วยนะวันนี้ขอบคุณเจ้าของบ้านตอนนี้อาจารย์อยู่อุบลราชธานีนะคะ